ตอนนี้มาดูระบบ Network ของทาง Midas Heritage-D กันนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือมี AS80 ซึ่งเป็นตัว Redundant นะครับ ตอนนี้เราใช้ระบบคือเป็นระบบ Optical นะครับ A กับ B นะครับ เส้นหลักก็คือเส้นที่ 1 เส้นสำรองคือเส้นที่ 2 นะครับ จากการรับ Redundant มาแล้วเนี่ย ระบบจะจ่ายมาที่ DN9680 เพื่อจะจ่ายสัญญาณเป็น AES 50 ส่งมาที่ Stage Box นะครับ รุ่น BL 251นะครับ สเปคของมันก็คือ 48 in 16 out นะครับ โดยการเดินสาย LAN unit ละ 2 เส้นนะครับ 1 2 แล้วก็ unit นี้ก็ 1 2 นะครับ หลังจากนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศคอนเสิร์ตของค็อกเทลนะครับ ณ สนามราชมังคลาสถานไปเลยครับ เย้